ไอ้พวกนี้มันเรียกว่าข้ออ่อน คันไหนที่ไม่มีและอยากมีอันนี้ใส่ได้ไม่เป็นไร คันไหนที่มีแล้วไม่อยากจะใส่อันไหนคันนี้มีปัญหาแน่นอน ข้ออ่อนคืออะไร คือถ้อยเสียเดิมๆเนี่ยมันก็จะเป็นแป๊บใช่ไหมแต่การที่มีข้ออ่อนไปเนี่ยมันจะช่วยให้การสั่นสะเทือนเนี่ยแทนที่มันจะไปลงกับข้อต่อไปลงกับรอยเชื่อม ไปลงกับหูยึด มันก็จะมาลงจุดที่อ่อนที่สุด ข้ออ่อนมีหลายแบบ แบบนี้ก็จะเป็นของยุโรปมันจะไม่ค่อยแข็งตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของเอเชีย
แต่มันจะสั้น
เอามันจะสั้นนิดหน่อยประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าผลิตจากยุโรปนะ มันชอบติดอยู่ในรถยุโรปด้านในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ เขาเรียกว่า interlock ไอ้พวกแบบนี้เนี่ยที่ข้างนอกเป็นแบบถักเนี่ยก็จะมีแบบที่มี interlock กับไม่มี interlock ถามว่า interlock เนี่ยคืออะไร คือมันจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันดีกว่า คือถ้าคุณเห็นอันเนี้ยเห็นไหมข้างในก็เป็นที่ถัก ข้างนอกก็เป็นที่ถัก พอมันร้อนมากๆเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะน้อยกว่า ไอ้ตัวที่ไม่มี interlock เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกกว่า แต่ที่มี interlock เนี่ยมันมักจะแพงกว่านะครับ ผมบอกงี้นะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาอะไรไปใส่กับอะไรก็ได้นะ ขับ Honda อยู่จะเอาตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะ คือคุณดูก่อนว่าของเดิมมันเป็นลักษณะแบบไหน ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ ผมก็แนะนำให้คุณซื้อแบบเดิมไปนั่นแหละ คุณแค่วัดมาว่าทางเข้าทางออกเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่แน่ใจปรึกษาเราได้นะครับผมก็เรามีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวแม่งบอกกูอีกแล้ว